SSD ปัจจุบันมีทั้งหมดกี่แบบ ถ้าอยากจะอัปเกรดคอมโน้ตบุ๊กต้องดูอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ SSD กันนะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า SSD ถ้าไม่มีคือไม่ได้แล้วนะครับ SSD ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กทุกเครื่องเลยนะ ถ้าไม่มีนี่เนี่ยคอมก็จะทำงานช้านะครับ เปิดโปรแกรมช้าปิดเครื่องช้าก็คืออืดไปหมดนั่นเองนะ โดยคำว่า SSD เนี่ยย่อมาจากคำว่า Solid State Drive นะครับผมหน้าที่ของมันเนี่ยคือจะเหมือนฮาร์ดดิสก์เลย ไว้เก็บข้อมูลนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัว SSD เนี่ยจะมีความเร็วสูงกว่าฮาร์ดดิสก์ค่อนข้างมากนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฮาร์ดดิสก์ทั่วๆไปนะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 100 เมกะไบต์ per sec นะครับประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเป็น SSD เนี่ยปัจจุบันความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยคือล่อไป 14,000 เมกะไบต์ per sec จะเห็นได้ว่าความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยคือต่างกัน 140 เท่ากันเลยทีเดียว สาเหตุที่ว่าทำไมตัว SSD ความเร็วถึงอ่านเขียนเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นเพราะตัวหน่วยความจำของเขาเนี่ยจะเป็นตัวชิป Flash Memory แบบนี้นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นจานหมุนอยู่ข้างในนะครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับรอบในการหมุนของจานหมุนฮาร์ดดิสก์นะ ซึ่งจะมีแบบ 5,400 รอบบ้างหรือว่า 7,200 รอบบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นเลยโดยเจ้าตัว Flash Memory แบบนี้นะครับจะเป็นการเก็บข้อมูลผ่านประจุไฟฟ้านะทำให้เวลาการทำงานเนี่ยมันเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูประเภทของ SSD กันบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะก็คือ SSD ธรรมดานะครับผมที่เป็นแบบเหมือนฮาร์ดดิสก์อย่างนี้นะจะเป็น SSD SATA นะครับผมสามารถใส่แทนฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็น SSD SATA นะตัว Samsung Evo 860 500 GB นะครับผมสามารถถอดฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วที่อยู่ในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็ใส่ SSD SATA แบบนี้เข้าไปแทนที่ได้เลยนะครับผมแบบที่ 2 SSD PCIe เดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะคล้ายกับตัวการ์ดจอใบเล็กๆนะครับก็คือสามารถเสียบที่ช่องใส่การ์ดจอได้เลยนะก็คือเป็น PCIe นั่นแหละความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเป็น PCIe เวอร์ชันอะไรนะครับของตัว SSD นะยิ่งเวอร์ชันใหม่ๆก็จะยิ่งอ่านเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็แบบที่ 3 ก็คือ SSD m.2 นะครับผมหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ใช้กันมาตรฐานทั่วไป โดยหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็น M2 SATA นะครับแล้วก็ M2 PCIe นะสังเกตตรงหัวตรงแถบสีทองของเขานะครับ M2 SATA เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีแหว่งอยู่ทั้งหมด 2 แหว่งด้วยกัน ส่วนถ้าเป็น M2 PCIe เนี่ยจะมีแค่แหว่งเดียวนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความเร็ว SSD กันบ้างนะครับผมเริ่มจากพวก SSD SATA กันก่อนนะครับผม SSD SATA แบบนี้ 2.5 นิ้วกับตัว M2 SATA แบบนี้นะครับความเร็วเนี่ยก็คือเท่ากันเลยนะครับก็คือไม่เกิน 600 เมกะไบต์ per sec ทั้งการอ่านการเขียนนะจะรองรับกับพวกคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับผมความเร็วก็คือจะประมาณนี้นะแล้วก็ในตัวของ PCIe กับตัวที่เป็น M.2 PCIe เนี่ยความเร็วก็จะขึ้นกับตัว SSD ที่เขาบอกมานะครับผมโดยรุ่นที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็น PCIe 3.0 นะครับผมคำว่า PCIe 3.0 เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับผมตัว PCIe 3.0 นี้เนี่ยจะมีคำว่า X4 ต่อท้ายนะ โดยความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่นะครับไม่เกิน 3,500 เมกะไบต์ per sec แล้วก็จะมีตัว PCIe 4.0 X4 เหมือนกันนะครับความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 7,500 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ล่าสุดในปัจจุบันนี้เลยนะครับมีตัวที่เป็น PCIe 5.0 X4 นี่เนี่ยความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 เมกะไบต์ per sec ราวๆนี้นะ โดยเฉพาะ M.2 ที่เป็น PCIe 5.0 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างร้อนมากๆนะครับจำเป็นต้องมีตัวซิงค์ในการระบายความร้อนหรือว่าซิลิโคนในการระบายความร้อนแปะเสริมไว้ด้วยนะอีกทั้งราคามันค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันเลยยังไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่เนี่ยก็จะใช้แค่เฉพาะ M.2 PCIe 3.0 กับ 4.0 มากกว่าทีนี้เรามาดูวิธีการเลือกซื้อ SSD กันบ้างนะครับเราจะดูได้อย่างไรว่าโน้ตบุ๊กของเราหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยรองรับ SSD เวอร์ชันไหนนะครับวิธีการเช็คที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือเช็คกับตัวเว็บไซต์ของผู้ผลิตแบรนด์นั้นๆนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS เครื่องนี้เนี่ยก็เช็คกับเว็บไซต์ ASUS นะครับถ้าเป็นเมนบอร์ดยี่ห้อ Gigabyte เนี่ยก็ต้องไปเช็คกับตัวเมนบอร์ดของเว็บ Gigabyte เขานะครับผมก็จะมีบอกเลยนะว่ารองรับ M2 เวอร์ชันเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่รองรับกี่ตัวรวมถึงประเภทของ SSD เนี่ยตัว M.2 นี่เองนะครับผมมันจะมี segment ย่อยๆลงไปอีกนะครับอย่างตัวไซส์แบบนี้นะครับอันนี้คือไซส์มาตรฐานปกติทั่วไปนะก็คือเป็นไซส์ 2280 นะครับแล้วก็มันจะมีตัวไซส์เล็กๆอีกนะครับผมที่เป็นแบบอันประมาณแค่นี้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับจะใส่กับพวก ROG Ally หรือว่าพวก Legion Go ที่เป็นขนาดเฉพาะของอุปกรณ์นั้นๆนะครับยังไงก็ควรเช็คขนาด sizing ของ M.2 ด้วยนะก่อนที่จะเลือกซื้อพอเรารู้เรื่องขนาดหรือว่า sizing ไปแล้วนะครับถัดไปเนี่ยเราค่อยมาดูว่าตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยรองรับ SSD เนี่ย PCIe เวอร์ชันไหนนะครับหรือว่ารองรับแค่ SATA นะอย่างเช่นตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับรองรับแค่ SSD M.2 PCIe 3.0 นะครับเพื่อนๆอาจสงสัยต่อว่าแล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถใส่ตัว SSD M.2 ที่เป็น 4.0 หรือว่า 5.0 ได้ไหมนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าสามารถใส่ได้นะครับผมแต่ความเร็วเนี่ยจะถูกจำกัดแค่ PCIe 3.0 เท่านั้นนะครับอย่างเช่นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยถ้าเราใส่ SSD M.2 ที่เป็น PCIe 4.0 ความเร็ว 7,000 เมกะไบต์ per sec พอมาเสียบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ความเร็วเนี่ยมันก็จะอ่านเขียนแค่ 3,500 เมกะไบต์ per sec เท่านั้นไม่เกินนี้นะ เพราะว่ามันจะตันที่พอร์ตของโน้ตบุ๊กนั่นเอง นอกจากในเรื่องของความเร็วในการอ่านเขียนแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็คือความเร็วในการอ่านเขียนแบบ Random 4K นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในปกติแล้วเนี่ย เวลาเราซื้อ SSD นะผมข้างกล่องหรือว่าหน้าสเปคของเขาเนี่ยเขาจะบอกแค่ความเร็ว read write ปกตินะครับ ไม่ได้บอกความเร็วที่เป็น Random 4K นะ โดยความเร็ว Random 4K เนี่ยหมายถึงความเร็วในการอ่านเขียนแบบทีละหลาย ๆ ไฟล์นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น SSD WD Blue SN 550 ตัวนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าหน้ากล่องเขาเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ามีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 2,400 เมกะไบต์ per sec นะครับ อันนี้ก็คือความเร็วในการอ่านเขียนแค่ไฟล์ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราจะดูความเร็วในการอ่านเขียนแบบ Random 4K นี่เนี่ย อันนี้ก็คือต้องมาดูที่ตัว benchmark นะครับ อย่างเช่นตัวบนโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะครับ อย่างตัว Kingston นะ NV3 2 TB นะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6,200 ทับ 5,700 เมกะไบต์ per sec นะ ในขณะที่ SSD WD Black นะครับที่เป็นตัว SN770 นี้เนี่ยจะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 5,000 เมกะไบต์ per sec เขียนอยู่ที่ 4,900 นะครับ ถ้ามองเผินๆแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Kingston เนี่ยจะมีความเร็วในการอ่านเขียนมากกว่านะครับ แต่ถ้ามาดูตัว Random 4K นะครับผมแถวที่ 3 นี้เนี่ยก็คือตัว Kingston นี่เนี่ยจะมีความเร็วในการอ่านเขียนนี่คือไม่เกิน 1,000 เมกะไบต์ per sec นะ ในขณะที่ตัว WD Black เนี่ยจะมีความเร็วระดับ 2,000 เมกะไบต์ per sec ทั้งอ่านและเขียนเลย บอกเลยว่าถ้ามาใช้งานจริงแบบเปิดปิดคอมเปิดปิดโปรแกรมเนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าตัว WD Black ที่เป็น SN770 เนี่ยจะเร็วกว่านะ ส่วนของ Kingston นี้เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการโอนไฟล์ไปมานะครับแบบที่เป็นไฟล์ขนาดใหญ่แต่ปริมาณไม่เยอะนะ เช่นโอนไฟล์วิดีโอ 4K ขนาด 100 กิกจำนวน 2 ไฟล์เนี่ยก็จะเร็วกว่าตัว WD Black นะ และก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือในเรื่องของความทนทานหรือว่าตัวค่า TBW นะครับซึ่งบอกเลยว่าภายในกล่องเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกกันหรอกต้องไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเองนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเช่นตัว WD Blue นะครับผมที่เป็น SSD SATA ความจุ1 TB นี่เนี่ยค่า TBW ของเขานะครับจะอยู่ที่ 400 นะผมหรือว่า 400 TB นะในขณะที่ถ้าเป็นตัว WD Black นะครับอย่าง SN750 ตัวนี้เนี่ยจะมีค่า TW อยู่ที่ 600 เทราไบต์ด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่าตัว WD Black เนี่ยมีความทนทานมากกว่า WD Blue นั่นเองนะผมถ้าเรียงตามลำดับนะของยี่ห้อ WD นี่เนี่ยก็คือจะเริ่มต้นเป็นรุ่น Green นะครับรุ่นกลางก็คือ Blue แล้วก็รุ่นสูงสุดของเขาเนี่ยที่เป็นใช้งานทั่วไปเนี่ยก็คือจะเป็นตัว WD Black นั่นเองนะส่วนพวกสีแดงสีม่วงสีทองเนี่ยจะเป็นพวกเกรด Enterprise ใส่กับพวก NAS หรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับราคาเนี่ยมันก็จะสูงกว่าตัว Black ขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะครับผมแน่นอนว่าในพวกสีมันพิเศษแบบนี้เนี่ยความทนทานมันก็ย่อมมากกว่าด้วย นอกจากสเปค SSD ที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือตัวยี่ห้อของ SSD นั่นเองนะครับส่วนตัวเนี่ยแอดมินบอลก็เคยเจอปัญหาแบบนี้มาเหมือนกันนั่นก็คือตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยรองรับสเปคแบบนี้ซื้อ SSD แบบนี้ใส่มาใส่เข้าได้ แต่ปรากฏว่าเครื่องมองไม่เห็นซะงั้นนะครับผมลองอัปเกรด BIOS ลองอัปเกรดอะไรไปแล้ว ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับผมเพราะซื้อ SSD ยี่ห้อแปลกมานั่นเองนะครับผมใส่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มองไม่เห็น แต่พอไปใส่คอมมองเห็นนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจุกจิกมากๆนะแนะนำว่าถ้าจะซื้อ SSD นะครับในกรณีที่เป็นคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนี้เนี่ยอย่างพวก Intel Gen 6 Gen 7 นี้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อ SSD ยี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือนะครับ อย่างเช่นยี่ห้อ Samsung WD Kingston SanDisk อันนี้ก็คือจะเป็นมาตรฐานนะครับผม แต่ถ้าเป็นคอมรุ่นใหม่ๆ แบบปี 2020 ขึ้นมานี้เนี่ย อันนี้ก็คือบอกเลยว่าใส่ได้แทบจะทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการรับประกันของตัว SSD นะแต่ละยี่ห้อเนี่ยประกันไม่เท่ากันนะครับบางยี่ห้อประกันแค่ 3 ปี บางยี่ห้อประกัน 5 ปี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยแนะนำว่าให้เลือกยี่ห้อที่มันสามารถเคลมง่ายๆนะครับอย่างมีพวกโลโก้ Synnex อะไรอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเกิดมีปัญหาไปปุ๊บจะได้เคลมกับทาง Synnex ได้รวดเร็วนั่นเองถ้าเป็นแบบยี่ห้อประกันต่างประเทศไม่มีพวก distributor ในไทยเนี่ยอันนี้คือต้องรอเคลมค่อนข้างนานเลยนะคราวนี้เรามาพูดถึงข้อเสียของ SSD กันบ้างนะ พูดถึงข้อดีไปเยอะแล้วนะ ข้อเสียของ SSD เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมคือมันราคาแพงกว่าฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าเทียบปริมาณ1เทราไบต์เท่ากันเนี่ยยังไงยังไงนะครับตัว SSD เนี่ยก็ย่อมแพงกว่าฮาร์ดดิสก์อยู่แล้วนะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือเวลา SSD มันพังนะครับผมมันแทบจะพังไปทันทีเลยนะไม่ค่อยมีอาการอะไรบ่งบอกนะครับผมแล้วก็ตัว SSD เนี่ยถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยกู้ยากมากๆนะครับหรือว่าจะกู้ไม่ได้เลยนะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บพวกไฟล์ดิบอย่างเช่นพวกรูปถ่ายคลิปวิดีโอเก่าๆที่แบบเป็นความทรงจำอะไรอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่ายังไงก็ควรเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์จะดีกว่านะผมความทนทานของฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันมากกว่า SSD อยู่แล้วอีกทั้งยังกู้ง่ายกว่าด้วยนะยังไงก็แบ่งประเภทตามการใช้งานแล้วกันนะครับ SSD ไว้ลง Windows ลงเกมส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยไว้เก็บพวกข้อมูลดิบอะไรทำนองนั้น แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากได้ external hard disk ความเร็วสูงๆเนี่ยแอดมินบอลมีทิป trick ดีๆมาฝากนะครับ ก็คือการใช้ SSD แบบนี้นะครับผมเอามาใส่บล็อกนะ อย่างเช่นตัว SSD m.2 Kingston 2 TB เนี่ยไปซื้อบล็อก Orico แบบนี้มาใช้นะครับ ราคาประมาณแบบ 300-400 บาทเนี่ยก็สามารถแปลงตัว SSD แบบนี้นะครับใส่แปลงเข้าไปกลายเป็นเหมือน external hard disk ความจุ2 TB ได้เลยนั่นเองนะ โดยจะเป็นการเชื่อมต่อแบบผ่าน USB Type C นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวบล็อกแบบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าความเร็วในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ทับ 1,000 เมกะไบต์ per sec นะครับทำให้ตัว SSD m.2 แบบนี้เนี่ยถ้ากะจะมาซื้อใส่บล็อกแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวความเร็วสูงๆนะครับเลือกแบบ PCIe 3.0 X4 อะไรเท่านั้นก็พอแล้วนะไม่จำเป็นต้องใช้ PCIe 4.0 ก็ได้ บอกเลยว่ามันจะประหยัดกว่าซื้อ SSD พกพาทั่วไปนะครับแต่การเอา SSD มาใส่บล็อก enclosure แบบนี้เนี่ยจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะก็คือตัว SSD เนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนนะครับไม่แนะนำว่าให้ใช้งานแบบเสียบปลั๊กค้างทิ้งไว้นะครับควรเสียบเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องใช้งานเท่านั้นนะหรือว่าจะไปอัปเกรดหาพวกซิลิโคนหา sink มาแปะเพิ่มเติมเอาก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อ SSD ในคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยผมปอนคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม